ไปไหนกันฮะไปไหนกัน ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี อืมกระจุย สู้เหรอฮะสู้ไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> แม่อย่าซ่ากับพี่ไอ้น้อง หมดไหม นี่อีกตัวอีกตัวหนึ่ง อ่าแอบแอบ เอ้ยมันหลบได้เว้ย คิดว่าจะรอดเหรอฮะอ่า ยังอีกยังอีก จะวิ่งไปไหน <laughs> หมดไหม ไปไปตามเพื่อนมา แม่สงสัยจะเกี้ยงฮะ แม่ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับพี่ไอ้น้องไอ้นี่ขับรถอีแตนขับรถอีแตนมาเยอะ <laughs> แม่ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ วี นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในโหมดออฟไลน์เหมือนเดิมนะฮะก็สังเกตเครื่องแต่งกายผมวันนี้นะครับ อยู่ในชุดของหน่วยรบอะไรสักอย่างนะฮะอุปกรณ์นี่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะมีหน้ากงหน้ากากมีอุปกรณ์สื่อสารซองมีดซองปืนพกนี่ครบเลยนะครับวันนี้นี่พยายามจะแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศนะฮะเพราะว่า mod ที่เราจะเอามาเล่นกันในวันนี้นี่เป็น mod รถถังนะครับจอดอยู่ด้านหลังผมสองคันนะฮะ คิดว่าหลายคนที่เล่นเกมบ่อยๆน่าจะรู้จักเจ้ารถถังคันนี้เป็นอย่างดีนะครับมันคือรถถังที่มาจากเกม Metal Slug นะครับหรือว่าเกมทหารจิ๋วนั่นแหละนะฮะแล้วแต่จะเรียก รูปทรงนี้ก็เรียกได้ว่าถอดแบบกันมาเป๊ะๆเลยนะครับเหมือนมากนะฮะคนทำนี่คือแบบว่าตั้งใจทำมากนะฮะในที่สุดมันก็มาอยู่ในเกม จี ที เอ จนได้นะครับ แหมเป็นไงน่ารักไหม <laughs> คันแบบว่ากระทัดรัดนะครับคันนี้มันคือรหัส เอส วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะสังเกตตรงล้อเขานะครับ ตรงล้อเขานี่จะเหมือนกับต้นฉบับเลยเป๊ะๆนะฮะล้อเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นแผ่นๆมาต่อๆกันนะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับมันเป็นดีไซน์จากตัวเกมเกมนี้นะฮะส่วนคันนี้นะครับเป็นรหัส เอส วี ศูนย์ศูนย์สอง นะครับก็ที่ต่างกันนะฮะก็จะเป็นสีกับล้อสังเกตว่าล้อนี่จะเป็นล้อของ Insurgent นะครับของรถ Insurgent เอามาโมร่วมกับรถถัง นะฮะ คือมันมีสี่ล้อนะครับสังเกตว่ามันจะมีไอ้แผ่นเนี่ยปิดทับอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่คันนู้นก็เหมือนกันสี่ล้อนะฮะ มา สวยทั้งคู่ครับเดี๋ยวผมจะเล่นแบบคันเดิมๆก่อนละกันเล่นคันเขียวก่อน แบบ original ครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปขับกันดูก่อนดิ ขึ้นทางไหนวะ วนมาทางนี้โอเคนี่ปีนขึ้น ว้าว เปิดฝาลงไปได้ด้วย โอ้โหเจ๋งครับเรียกได้ว่าขึ้นแบบถูกทางเลย <laughs> เวลาขับมีไอ้นี่ด้วยนะดูดูถ้อยเสีย ฟืด <laughs> ฟืด เหมือนไอ้ที่ออกเหล็กยังไงไม่รู้นะ ฟืด <laughs> อ๋อขับได้จริงด้วยฮะ วู้ มาเดี๋ยวลงไปแวนข้างล่างกันเดี๋ยวตั้งหลักก่อน สามสองหนึ่งไปเลย วู้ ยังลงได้อยู่ครับ เรียกได้ว่าขับได้จริงนะฮะเดี๋ยวมาดู First Person กันหน่อย อ่าอันนี้คือ First Person นะครับก็ ไม่มีอะไรบังเลยคือเห็นชัดๆเลยนะครับ มาดูส่วนที่สำคัญที่สุดของมอดรถถังคันนี้กันบ้างครับอาวุธนั่นเอง อาวุธเท่าที่ผมอ่านมานะฮะรู้สึกว่าเขาจะมีทั้งหมดสามอาวุธนะครับ อันนี้อันแรกนะฮะเป็น Machine Gun นี่ โอ้ โอ้โหรัวมากครับ แม่เหมือนมีไอ้ minigun สองกระบอกมาประดับอยู่บนรถถังฮะ โอ้โห โหดน่าดู แล้วก็อีกอาวุธหนึ่งนะครับ จะเป็นอันนี้ครับอันนี้จะเป็น อ่า tank cannon ครับจะเป็นอาวุธที่เหมือนกับรถถังในเกม จี ที เอ ของเรา <laughs> โอ้โห โหดน่าดู ไปไหนล่ะเพ่ <laughs> โอ้เจ๋งไปเลยฮะแรงมาก โอ้ แล้วเวลาวิ่งนี่มันบด บดพื้นเป็นรอยเลยนะฮะล้อมัน อืมแรงได้ใจ โอ้ หลบไปข้าคือรถถังประจันบานอ่า บึ้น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 แอนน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 น เออ นะฮะแล้วก็อาวุธอันที่สามครับจะเป็นอันนี้ฮะ ปึ๊บนี่ฮะ machine gun ชื่อมันคือ machine gun แต่ดูเวลามันยิงนะฮะ นี่ มันยิงออกจากกระบอกปืนด้านหน้านะฮะ อาจจะมองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ อ่า ว้าวอย่างเท่ <laughs> รถถังซิ่งรถถังซิ่ง โอ้ไง ยิงแหลกยิงแหลกเข้ามาเด้เข้ามาเด้ เฮ้ย ความฮะแม่ อะไรแล้วฮะ ชนพี่ทำไมล่ะน้อง แม่ไอ้เนี่ยไอ้นะ อย่าขวางฮะวันนี้รถแรงนะฮะแม่เจ๋งไปเลยนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้เราไปแว้นกันครับผมนอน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 เจอใครที่ยิงไม่เลี้ยงฮะวันนี้โหด <laughs> ดีนะเก๋าเหรอเก๋าเหรอ ไหนๆก็มาแถวนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมด้านในกันดีกว่าด้านในเรือนจำครับ อ๋อรถซิ่งโอ้โห <laughs> รถเยอะแบบนี้ต้องจัดการ โอ้ยกระจุยหมดนะผม <laughs> แม่มอดอันนี้เป็นมอดที่ทำให้หัวโล่งมากอะไรล่ะนายอำเภอ แม่รถนายอำเภออย่าซ่าฮะ อย่าซ่าอย่าซ่า นี่ <laughs> ยิงดิ้น ตามหลังมาเหรอเข้ามาเฮ้ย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  <laughs> เลี้ยวแรงมากไม่ได้ครับเลี้ยวแรงนี่ล่วง โอเค อะไรล่ะคุณตำรวจ เอาเหรอฮะ เข้ามา มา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 ตามมาตามมา ตามมาเปลี่ยนอาวุธกันบ้าง machine gun ดีกว่าชอบมากเลยปืนนี้โหดดี เดี๋ยวนะสังเกตว่าเป้ามันจะไม่ค่อยตรงนะครับ เนี่ยเล็งตรงเป้าไม่โดนนะฮะต้องเล็งให้มันสูงกว่าเป้านิดนึง โอเค โอเค ยิงถึงไหม เรียบร้อยฮะไม่รอดฮะ ยังไงล่ะคุณตำรวจหืมเจอปืนกลเข้าไปหน่อย <laughs> กระจุยหมดฮะ มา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 เข้าเรือนจำกันครับผมทางเข้ามันอยู่ไหนวะ สงสัยผมจะมาผิดทางฮะกดเทอร์โบเร่งไป นอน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  อ่า อย่าไปอย่าไป จริงๆเมื่อกี้ทางเข้ามันน่าจะอยู่ด้านหน้าหรือเปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไง เข้ามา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  <laughs> โอ้โหถล่มแหลกฮะ เออเดี๋ยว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 ล่วงล่วง ยิงแหลกยิงแหลกอ่ะปืนไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนปืนก่อน นี่นะเปลี่ยนปืนก่อน นี่ <laughs> นี่ฮะทางเข้า อ่า เข้าไปเข้าไป อ้าวไอ้นี่ตั้งป้อมยิงเลยเว้ยเฮ้ยตั้งป้อมยิง <laughs> เปิดหน่อยเปิดหน่อย เปิดหน่อยเออ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปเลยฮู้ ใส่ซิ่งฮะใส่ซิ่ง ข้างในมีอะไรให้เราเล่นไหมเฮ้ยประตูปิดอะ โอ้โหอุตส่าห์เข้ามา ไอ้นี่ก็ตามจังเลย แม่อุตส่าห์เข้ามาครับประตูปิดซะงั้นโอ้โห ออกยังไงล่ะทีนี้ออกยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ตรงไปเรื่อยๆครับอย่าขวางทางพี่ไอ้น้อง บอกแล้วว่าชีวิตยังมีค่า <laughs> นี่ป่ะนี่ป่ะทางนี้ป่ะ อ่าได้เข้าแล้วครับผม ไปเลยฮะแว้นยาวนุ่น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 นอน อีด <laughs> เลี้ยวมากไม่ได้มันหนักหัวจะล้มเอานะครับ โอเค ข้างในนี้ก็รู้สึกว่ามันมันจะมีแต่ตำรวจนะครับแถวแถวเรือนจำมันจะไม่เหมือนค่ายทหารนะฮะค่ายทหารนี่มีทั้ง รถถังมีทั้งเครื่องบินนะครับ ยังตามมาอีก ยังตามมาอีกไม่เข็ดใช่ไหม ไม่เข็ดใช่ไหมฮึ <laughs> หมดไหม ยิงไม่ถึงเว้ย ยิงไม่ถึง ยิงไม่ถึงนี่นะ แม่เรียบร้อยครับรู้สึกว่าแถวนี้มันไม่มีอะไรที่จะเป็นคู่ต่อสู้เราได้เลยนะฮะ แม่ไม่มันเลยออกดีกว่าครับ ช่วงนี้เดี๋ยวมาตรวจสอบความสงบเรียบร้อยบริเวณชายหาดกันบ้างครับ วันนี้เราเล่นรถถังนะฮะต้องคอยดูแลประชาชนนะครับ อ่าขอทางหน่อยครับผมขอทางหน่อยครับเดี๋ยวเราจะไป ตรวจสอบนะฮะว่ามีใครมาป่วนหรือเปล่าโอ้โหเหมือนมีคนตีเทนนิสด้วยครับ อ๋อตีกันมันเลยฮะ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า ตีเทนนิสกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับตีตามปกติครับผมไม่ต้องเป็นห่วงผมมาตรวจเฉยๆ อ่าหลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อยโอเค อ๋อหลายคอร์ตมากเลยฮะเทนนิสแถวนี้ สุดยอดสุดยอด อ้าว โอ้ยตีกลับหลังได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ยเจ๊จะโหดไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไม่หันหน้าไปทางนู้นนะฮะทางนู้นอ่ะเออหันไปทางนู้น ตีเทนนิสหันหน้ามาทางผมทำไม <laughs> เดี๋ยวดูเจ๊แกตี ฟุบ อ่า เอาไอ้ดูดไม่รับทำไมทำไมไม่รับเหรอเขาอุตส่าห์ส่งลูกให้เออ จะไปไหน จะไปไหน <laughs> จะไปไหนไม่ตีต่อแล้วเหรอโอ้โหตังล่วงเลย <laughs> แถวนี้ก็สังเกตว่านักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะนะครับเราต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะฮะเดี๋ยวอาจจะไปเฉี่ยวชนเขาได้นะครับ โอเคก็สงบสุขนะครับไม่น่ามีใครมาสร้างความวุ่นวายแถวนี้นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เหมือนตะลุงนั่นมันจะมาอีกแล้วนะฮะ <laughs> มันมาประจำเลยมันยังไม่ไปอีก โอ้โหยังยืนอยู่ฮะยังยืนนิ่งอยู่ เดี๋ยวเราจะลองเอารถเข้าไปใกล้ๆนะฮะ เฮ้ยมันวิ่งไว้เฮ้ยวิ่งไว้วิ่ง <laughs> วิ่งไปไหนแล้ว <laughs> แม่นึกว่าจะยืนยาวปะโถวิ่งวิ่งไปไหนกันฮะ ตกใจอะไรกันฮะเนี่ยอุตส่าห์มาช่วยรักษาความสงบเรียบร้อยแม่ไอ้นี่จอด จอดไม่ดูที่เลยเอารถมาจอดกลางซอย วิ่งไปไหนกัน <laughs> ถึงกับบินฮะ อ่า ไปไหนฮะไม่ต้องกลัวผมมารักษาความสงบเรียบร้อย ไปไหน <laughs> โอ้โห <laughs> คนไทยบินได้โอ้โหตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะโอ้โห ไปไหน <laughs> ไปไหนกันฮะไปไหนกัน ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี อืมกระจุย กระจุยหมดฮะ <laughs> โหดจริงอะไรจริงโอ้โหไอ้พวกนี้จอดรถ จอดรถไม่เป็นระเบียบนี่นะ ฮะ วันหลังนี่จอดให้ตรงๆหน่อยนี่จอดกระจัดกระจายมาก เก็บให้เรียบฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าเจ้ารถถัง Metal Slug คันนี้นะครับพอมันลงแรมที่สูงที่สุดในเกม จี ที เอ เนี่ยมันจะสามารถทำความเร็วได้ขนาดไหนนะฮะไปเลยครับผม สาม สอง หนึ่งวู้ ค่อยๆฮะค่อยๆค่อยๆนั่นไงกระโดด เบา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  โอ้โห <laughs> กิ้งเป็นลูกปิงปองเลย โอ้โหอันนี้เล่นท่ายากครับเวลาลงนี่เขาลงใช้ล้อกันไอ้นี่กระโดดลง <laughs> เดี๋ยวก่อน ร่วงของจริงฮะแม่ลงยากมากครับล้อมันเป็นแบบว่าตะปุ่มตะป่ำ ติดเทอร์โบไปติดเทอร์โบ โอ้ โอ้โห ลงมางี้ไม่เป็นท่าเลย อ้าวตกมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตกมาอยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะเป็นแถวโกดังนะฮะแล้วนี่วิ่งไปไหนกันอีกแล้ว <laughs> ถึงกับกระเด็นเอ้ เอาละฮะช่วงนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบทางขึ้นเขากันบ้างนะครับมาดูซิว่าล้อหนามของรถ Insurgent นะฮะ พอมาขึ้นเขาแล้วนี่จะสามารถขึ้นไปถึงยอดเขาได้หรือเปล่าโอ้โหค่อนข้างจะอืดครับ มานี่ยังอยู่บริเวณตีนเขาก็เริ่มขับไม่ไปแล้วนะฮะ คงต้องใช้เทอร์โบช่วยครับ โอเคขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ยังไหวอยู่ฮะ อย่าล่วงแล้วกัน <laughs> อย่าล่วงแล้วกัน โอเค ยาวไป อ่าไหวครับผม ยิงนกยิงนก ยิงนก <laughs> ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฮะรถถัง แม่ยิงนกยิงนกถึงไหม โอ้ยไม่ถึงฮะ โอเคขึ้นมาถึงแล้วเฮ้ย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  อย่าเพิ่งล่วง โอเค โอ้ถึงจนได้ ค่อยๆครับค่อยๆอึ๊บ ไอ้นกนี่ก็บินแบบว่าว่อนมาก เรียบร้อย <laughs> ขึ้นมาตั้งนานมายิงนกเล่น เรียบร้อย <laughs> ปืนนี่ทรงอานุภาพมากฮะสามารถยิงนกล่วงไปสองตัว โอเคเดี๋ยวที่สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปทักทายทหารในค่ายกันนะวันนี้เราเอารถถังตัวแรงมาเดี๋ยวไปดูรถถังในเกมกันหน่อยฮะ มาเจอกันหน่อยใครจะเจ๋งกว่ากันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมไปกิ้งเป็นลูกขนุนอย่างนี้ <laughs> โอ้โหรถถังออฟโรด ขึ้นตั้งนานแม่ ดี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 ลูก ดีดี โอ้โหยังพอไหวไปต่อได้ไหม อ๋อยังซิ่งได้อยู่ครับผม <laughs> รถถังบินได้แน่ อุ้ย กี้เป็นลูกขนุนเลยมาฮะเดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกันว่าแต่เราจะเข้ายังไงล่ะเนี่ย มันต้องมีทางกระโดดเข้าซิ โอเคตอนนี้มันหมายหัวเราแล้วนะฮะขึ้นสองดาวเรียบร้อยครับผม ไปครับพร้อม สามสองหนึ่งติดเทอร์โบไป วู้ฮู้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนขอตั้งหลักก่อนอย่าเพิ่งยิงผม อย่าเพิ่งยิงผม เอ้ยอย่ายิง <laughs> โอ้โหมันโหดเว้ย หนีก่อนแล้วฮะ หนีก่อนแล้วฮะแบบนี้ ยังไงล่ะเพื่อน โอ้ยรถถังเรานี่ก็ถึกน่าดูนะฮะ โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยมาดิ มาดิเข้ามา โอ้โหปืนนี้มันไม่ค่อยแรงครับ จ่อๆกันเลยดีกว่ามา ไม่ต้องขับแล้ววันนี้ เข้ามาเลย แลกกันหน่อยอ่าเรียบร้อยครับผม โอ้โหรถถังเรานี่ถึกมากเลย เหมือนจะไม่พังนะฮะ ยังไงล่ะรถจี๊ป เดี๋ยวจี๊ปแน่ มีอีกไหม เอ้ยเอ้ย <laughs> ซิ่งมาทำอะไรแถวนี้ มา เจอ machine gun หน่อยครับผม ว่าไงล่ะพลทหาร โอ้ machine gun เล็งเล็งยากครับ มันต้องเล็งให้ต่ำกว่าเป้านะฮะ อ๋อไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ครับปืนนี้ ผมว่าปืนที่สะใจที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้ฮะ tank cannon ไม่นะ ไม่นะเข้ามาเด้เข้ามาเด้ เข้ามา หมดไหมหมดไหม ถล่มให้ราบฮะพร้อมจะลุยกันมานานแล้วโย่โอ้โหกี่คันวะน่ะกี่คันโอ้โห สามคัน เข้ามาเลยเพื่อน เข้ามาเลย โอ้โหมาอีกคันฮะ มาเลยฮะ มาให้หมดเลยโอ้โหนี่อีก แม่ วันที่จะเยอะก็เยอะฮะวันที่ไม่มีก็ไม่มีเลยนะ เรียบร้อยครับ อะไรเรามาจอดทำไม เข้ามาเข้ามา เข้ามาเพื่อน เข้ามา ดู first person หน่อยฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยหมดไหมฮะไอ้ดีมาจอเลยเหรอฮะอุ้ยดีคันนึง โอ้โหไม่ไหวฮะมาเยอะจัดเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถถังไฟลุก จะพังไหมเนี่ย รถถังไฟลุก เอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของรถถังน้อยนะฮะก็เป็นรถถังน้อยจากเกม Metal Slug นะครับที่เรียกได้ว่าทำออกมาเหมือนมากๆนะครับแหมพอมาขับเล่นนี่ถูกใจมากเลยนะครับการควบคุมก็อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวรถมันค่อนข้างจะสูงนะครับเวลาขับเลี้ยวเร็วๆนี่อาจจะคว่ำได้นะฮะแต่เรื่องอาวุธนี่เรียกได้ว่าจัดเต็มมาให้มากๆเลยนะครับเหมาะแก่การเอามาเล่นคลายเครียดอย่างมากนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มาเดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยพลังของ Ghost Rider ครับ มาดูกันสิว่าเจ้ารถถังน้อยนี่ ผสมกับพลังของกะโหลกไฟแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับผม สาม สอง หนึ่ง แปลงร่างฮะ หัวร้อนหัวร้อนว้า <laughs> ยกล้อ รถถังยกล้อฮะ อ๋อ ดูได้ดูดิกระเด็นไหม รู้สึกจะไม่กระเด็นฮะ <laughs> แค่มีไฟติดเฉยๆฮะ โอ้โหชนแล้วไม่กระเด็น ติดเทอร์โบช่วยไป อ๋อแต่ปืนยังยิงได้อยู่นะครับผม อ่ามันไม่ทับกันฮะปืนยิงได้อยู่ นะฮะรถถังแค่มีไฟเฉยๆไอ้นี่ขับรถอะไรเนี่ยขับรถอะไรเนี่ยฮะ ขับอะไรฮะถอยไปถอยไปหลบหน่อย Ghost Rider มา